สวัสดีจ้า ช่องแม่เทียนกินแซบนัวมาแล้วพี่น้องจ้า เดี๋ยวแม่เทียนขยับเนื้อที่แป๊บหนึ่งนะคะ พี่น้อง มื้อนี้แม่เทียนมีตำแตงค่ะ ตำซั่วแตงไหมพี่น้อง ตำซั่วแตงไข่ต้มจ้า หมูยอด้วย ผักเยอะแยะคือเจ้าเก่าจ้าพี่น้องจ้า สะเดา ผักกาดแก้ว ต้องโอค่ะ ผักกาดหญ้อ ผักกาดขาวค่ะพี่น้อง มามามาค่ะพี่น้อง แซ่บเหมือนเดิม ไข่ต้ม ไข่เป็ดต้มพี่น้อง โอ้ย น้ำลายไหลจ้า กับข้าวปุ้น มามามาพี่ มาพี่น้องจ้า อร่อยจ้ะ เรื่องไข่ต้ม ย้อย <laughs> ย้อยพี่น้อง ขอโทษค่ะ ตำแตง แซ่บๆ พี่น้อง อร่อยเหมือนเดิม แกมผักคือเก่าค่ะ สะเดา ข้าวปุ้นหมูยอพี่น้อง กินผักปานกระต่ายคือเก่าพี่น้องเอ้ย ไข่เป็ดต้มเลยสวยๆพี่น้อง สีสวยเชียว หน้าผักเขาก็ต้องกินผักเนาะพี่น้องเนาะเพื่อสุขภาพ ผักมีประโยชน์พี่น้อง แม่เทียนกินตั้งแต่ระบบขับถ่ายดีเยี่ยมนะคะ มีท้องผูกเถื่อพี่น้อง อร่อย ข้าวหมูยอนำพี่น้อง เลิกงานมาก็เฮ็ดเลยพี่น้อง จึงจะกินนี่ล่ะ การทำคลิปก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะเป็นคือกันทุกคนเด้อ <laughs> กว่าจะตั้งกล้อง กว่าจะมาจัดนั่นจัดนี่เนาะพี่น้อง กินบ่ก็สุภาพก็ขออภัยคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย ซดน้ำพี่น้อง ผักถืกพี่น้องก็ต้องกิน กินปลากระต่าย <laughs> พออิ่มจากนี้เราแม่เทียนก็สิไปเยี่ยมเพื่อนคือเก่านะคะ เยี่ยมทุกบ้านเลยค่ะ เพื่อนๆ บ่ต้องกลัวค่ะ แม่เทียนไปทุกบ้าน เพื่อนมีน้ำใจกับเฮา เฮาก็มีน้ำใจต่อเพื่อนๆ ค่ะ ไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง ไปเรื่อยๆ นำกันค่ะ อย่าถิ่มกันเด้อพี่น้อง ดูเด้อค่ะ มันเป็นเผ็ดๆ ลองคอจักหน่อยพี่น้อง ไข่ต้ม ยั่วกินหมดง่ายพี่น้อง ผักงามแฮง ตำแตง แตงอยู่ไสในบุ ปกคลุมด้วยข้าวปุ้น <laughs> แตงสามหน่วยไหมพี่น้อง แตงเสียหมด หาแตงก่อน เทียนใส่กล่องหลัง ให้บ่รู้เวลาพี่น้อง อร่อย อร่อยพี่น้อง กินข้าวปุ้นอมน้ำ นั่งทำงานไปเนาะ คิดเมนูไปเนาะ กินหยังดีเนาะ เจ้านี่หนูอยากตำแตง ผักนี่ ซื้อทุกมื้อพี่น้อง หวาน ตลาดก็อร่อยมากเลย ไม่ขมไหมพี่น้อง นัวปลาร้า หวานผัก สิอิ่มเลยพี่น้อง กินน้ำอีกก่อน นี่คืออะไร กินแบบบานๆ เลยเนาะพี่น้อง กุ้งใส่เหมือนเดิม วิดน้ำก่อน ไข่ต้ม